เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่า มีอำนาจนะครับเป็นเทวดานะครับสูงอยู่สูง บนฟ้านะครับ ก็มีโอกาสที่จะโดนก็ได้เหมือนกันนะ บอกตรงๆว่าได้เหมือนกัน นี่แหละ เขาเรียกว่าอยู่เหนือฟ้ายังมีฟ้า FC นะเขาพูดตรงๆนะเหนือฟ้าก็มีฟ้า เหนือตรงนี้ก็ต้องมีอีกชั้นหนึ่งเหนือชั้นหนึ่งก็ชั้นสองชั้นสามนะครับมีเป็นชั้นๆขึ้นไป คุณพิมพรัตน์นะครับคุณทิพรัตน์นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี FC หลายๆท่านที่เข้ามาเนาะยังไงก็ เราก็ได้เห็นแหละว่าเรื่องนี้นะครับ ก็ครั้งแรกมันก็ มีให้ดูแล้วนะครับชุดแรกนะครับว่า ครั้งก่อน ก็ได้มีการ คือได้มีบทนะครับ บทให้เห็นแล้วว่ามีโอกาสที่จะโดน แล้วครั้งสองนี่ก็มีอีกเหมือนกัน นี่แหละ เดี๋ยวก็คอยดู FC นะคอยดูว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ มันก็ต้องเป็นไปตามครรลองนะเขามีกฎกติกามีเวลาให้อยู่ มีเวลาให้อยู่ถ้าไม่มีเวลาเนี่ย ก็ มันมีระยะเวลาการทำงานนะว่าง่ายๆอาจจะประมาณนี้ประมาณนู้นนะครับมันจะมีระยะอยู่ ขนาดเอาง่ายๆอ่ะ FC เห็นไหมไอ้ที่สามเหลี่ยมทองคำอ่ะ เราไม่ต้องไปถามไถ่เลยเขามาเองเลยเร็วด้วย <laughs> ฮะ FC เห็นนะ เราไม่ต้อง ไปถามไถ่เราไม่ต้องไป ค้นหาแล้วไม่ต้องไป โทรถามนู่นนี่นั่นเห็นไหมแป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บมาเลยเห็นไหม เร็วเชีย การทำงานนี่มันเร็วมาก FC นะก็แปลกเหมือนกันเห็นไหม ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยงานจะเร็วมาก งานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเห็นมา พอแจ้งปุ๊บปั๊บมาเอ้าปักมาแล้วโอ้โหพักเดียวมาแล้วเห็นไหม FC เห็นอะไรหรือเปล่า มาเร็วมาก เราไม่ได้ไปตามเรื่องไม่มีใครตามเลยไม่รู้ว่ามีคนตามหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวมันมาโอ้โหต่อเนื่องเลยเร็วมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ภายในไม่กี่เดือนนี้เห็นเลยนะครับ ใช่ไหมมากันเป็นกองร้อยใช่ไหมนั่นแหละแอดก็ยังงงว่าเอ้ยใครไปตามเรื่องหรือเปล่าวะ <laughs> ทำไมมาเร็วอย่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากันโอ้โหคล่องมาก FC เร็วมะ แต่อันนี้ตามแล้วตามอีกตามแล้วตามอีกก็ไม่มาสักที ถ้าเราทำเป็นเฉยๆทำเป็นเงียบๆไปก็ยาวไปเลย เงียบไปเลยหายไปเลย ไม่เห็นเลย จริงๆ เห็นไหม ก็นี่แหละ FC นะมันก็เลยทำให้เห็นว่าโอ้โหมัน มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอหรือว่ามันเป็นที่คนหรือเปล่าไม่แน่ใจใน FC นะ แล้วงานนี้นะครับ FC เราได้ข่าวว่า พูดง่ายๆเขาจะลงมาเนี่ยเขาจะตรวจสอบทุกคนเลยโอ้โหงานนี้นะ ร้อนอีกแล้วระอุอีกแล้ว FC นะแอดว่า4กอนะจะระอุแล้วงานนี้นะ FC นะคิดว่านะ มีระอุมีร้อนแน่นอน เพราะเข้ามาในเขาไล่ละเอียดเลย ใครที่มีปัญหาใครที่เป็นอะไรยังไง ที่มีก่อนหน้านั้นเขาตรวจเช็คหมดเลย โอ้งานนี้นี่ กระทบกระเทือนเยอะมะแอดว่าเนี่ยกระทบกระเทือนหลายคนที่มีปัญหามีอะไรกันเนี่ย แอดว่างานนี้ระอุขึ้นมาอีกแล้ว ได้ข่าวว่ามาคราวนี้นี่ยกกองทัพมาเลยกองทัพใหญ่มาทีเดียวแหละตรวจสอบละเอียดเลยใครที่มีประเด็นใครที่มีปัญหาก็จะเข้ามาตรวจสอบทั้งหมดเลย โอ้โหอันนี้นะตกใจนะเนี่ยแอดตกใจเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องนี้นะ เพราะมันกระทบกระเทือนเยอะมากไง จัดหนัก ยกแผงให้หมด ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าคราวนี้ว่าไม่รู้ว่า ใครโดนบ้างนะมันเยอะอยู่นะแอดว่านะมันก็หลายอยู่นะเยอะอยู่ใครที่มี เรื่องราวอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเช็คมาตรวจหมดเลย มีเรื่องราวมีการนำเสนอไปให้ คนนู้นคนนี้ได้รู้เนี่ยหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ให้รู้เนี่ยเขาก็จะมาไล่เก็บเลยคราวนี้ ว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ เขาจะมาตรวจเช็คว่าเข้าหรือไม่เข้าด้วย เข้าข้อไม่เข้าข้อก็มาเช็คแล้วคราวนี้อันนี้แหละ หนาวหนาวร้อนๆแล้วล่ะ FC แอดว่าเนี่ยเอาจริงๆนะ ถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปคิดมากนะแอดว่านะ ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันเรื่องนี้ ชิวๆไปแล้วกันแอดว่าไม่มีปัญหาถ้าเกิดไม่ได้มี อย่างที่เขาพูด อย่างที่เขากล่าวหานะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสแอดว่า แต่ถ้าใครทำ ผิดทำอะไรกันอย่างเงี้ย ก็น่าคิดนะ น่าคิดว่าอาจจะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเสียเงิน มันไม่มีอะไรหรอกก็คือเหนื่อยแล้วก็เสียเงินเสียเวลา ประมาณนั้น เพราะคิดว่า หลายๆคนเนี่ย มันอาจจะเป็นการครั้งแรกเป็นการเริ่มต้น อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อย่างว่าแหละคนบางคนเขาก็ไม่ได้มีเงินมีทองนะไม่มีเวลาที่จะมาทำตรงนี้ ก็ต้องคิดกันไปแหละว่าอะไรคืออะไร คือตอนนี้มันไม่ได้ตรงตามจุดแล้วไง FC มันไม่ได้ตรงตามจุดคราวนี้มันกระจายแล้ว โรคระบาด มันไม่ได้ระบาดแค่จุดแล้วตอนนี้มันกระจายแล้ว พอกระจาย ความเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้ พวกนี้ได้รับผลกระทบนะครับเยอะ แอดว่านี่ก็คงจะเยอะพอสมควรแต่ที่เยอะนี่ก็เพราะว่า มี เขาเรียกว่ามีไอ้นี่อยู่แล้ว นะ มีอยู่ในโผอยู่แล้วเอาพูดง่ายๆมีอยู่ในโผในโถอยู่แล้วว่าง่ายๆโผเนี้ยมีอยู่ในโถอยู่แล้วโถไม่มีหนึ่งใบ ข้างในมีใครบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ ตอนนี้เขาได้เอาออกมาแล้วก็มาขี้ดูว่ามีอะไรบ้างมีใครบ้าง ที่จะได้รับผลตรงนี้ ใช่ครับผมมันมีอยู่แล้วไงมีเบาะแสเพราะว่าเขาเริ่มเล่นกันมาตั้งแต่ เป็นปีแล้วเอาพูดง่ายๆเล่นกันมาแล้วมันก็เงียบไปเงียบไป แต่คราวนี้ เขาก็จะเอาทีเดียวเลยก็คือมารวบทีเดียวเลยเอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลยใคร ถูกต้องผิดยังไงถูกยังไงก็ว่ากันไปตามนั้นเลย แต่คราวนี้มันจะขยายวงกว้างแล้วนะกว้างขึ้นอีก นี่แหละก็ แต่ก็ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาถ้าไม่ได้อยู่ในโผนะครับไม่ได้อยู่ในโผเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดมากเอสว่าไม่ต้องคิดมาก ก็ อยู่ไป อยู่ไปแล้วก็ ทำงานไปตามปกติ ไม่ได้มีอะไร แต่ ถ้าใครอยู่ในโผนะครับมีรายชื่ออยู่ในโผเนี่ยมันก็อันตรายนะ FC นะ <laughs> นะ อันตรายนะแอดว่าแอด ดูแล้วเนี่ยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็มีการฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่นะครับ ใส่กันไปใส่กันมาอันเนี้ย ก็ว่ากันไป แต่ถ้าไม่ได้ผิดนะ ไม่ต้องไปซีเรียสบอกได้เลยไม่ได้ถ้าไม่ผิดนะไม่ต้องไปซีเรียสก็อยู่เฉยๆ ทำมาหากินไป ก็แค่นั้น ไม่ต้องมีอะไรเอาพูดง่ายๆ แต่ถ้าผิดไม่ผิดตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะ มันเห็นกันมาเยอะแล้วถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจนะเรื่องนี้ ก็อยากจะให้กำลังใจแหละนะสู้กันไปถ้าไม่ผิดก็อย่าไปซีเรียสมันแค่นั้นเอง ผิดถูกก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้า ประมาณนั้นนะครับ ไม่ว่าใครทางนั้นแหละ ถูกไหมล่ะ ไม่ว่าใครทางนั้นถ้าผิดนี่ก็ว่ากันไปแหละถ้าไม่ผิดก็ว่า ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่ต้องไปซีเรียสประมาณนั้นนะครับ คุณคำไม้นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยเนี่ยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับทักทายกันก่อนเนาะ นี่ FC นะ ก็อยากจะให้เห็นนะครับว่า ผิดถูก ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนด้วยซ้ำไป FC นะ ใช่ไหมอยู่ฝ่ายนู้น หรืออยู่ฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ถ้าผิดเนี่ย มีผลได้ทั้งนั้นเลยมีผลกระทบแน่ๆ พูดกันง่ายๆเลยนะมีผลกระทบแน่นอน ถ้าผิด แต่ถ้าไม่ผิดก็สบายใจได้อยู่ยังไงก็อยู่ได้อยู่แล้ว นี่ FC เดี๋ยวแอดว่าเนี่ยมีโอกาสนะครับ4 กครั้งนี้เนี่ยน่าจะไฟลุกขึ้นแล้วล่ะ <laughs> ไฟลุกภูเขาไฟอาจจะระเบิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC ร้อนระอุนะ ถ้าลงมาครั้งนี้ร้อนระอุแน่นอน อาจจะเช็คไม่รู้ใครเป็นใครแหละถ้าติดโผ ติดโผนะครับมีรายชื่อติดโผเนี่ยอาจจะมีโดน แต่ไม่รู้ใครจะได้รับ ได้ถูกหวย นะ หวยจะไปอยู่ที่ใครนะครับเลขท้าย2ตัว3ตัวนะ FC นะ <laughs> ก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าไม่ผิดสบายใจได้ถ้าคุณอยู่เฉยๆเนี่ยคุณอยู่ในจุดที่โอเคเนี่ยไม่มีปัญหาเลย คุณทำมาหากินอยู่ได้ปกติเลย อย่าไปผิด นะแล้วก็อย่าไปอะไรอยู่เฉยๆ ทำงานของเราไป ไม่ได้ไปวุ่นวายไม่ไปอะไรกับใครอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปทำให้ตัวเองมีแสงสว่างขึ้นเยอะเนี่ยบางคนเขามองเข้าไปเนี่ยอาจจะเห็นแสบตาเห็นแสงแล้วมันแสบตาเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ มันก็เลยเกิดการดูแล้วมันเอ้ยคนนี้มันแสบตาหรี่แสงให้สักหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ FC นะ สวัสดีคุณเลด้วยนะครับ คุณเนมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณกันนิกานะครับคุณสมพรนะครับ คุณมิส คุณคำไมนะครับคุณทองดีนะครับผม ก็ว่ากันไปคุณทวินนะครับนี่แหละนะ ก็ทักทายกันนะครับเราได้เห็นแล้วละว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าครั้งนี้น่าจะกวาดครั้งใหญ่อีกทีเดียวนะครับ ผิดถูกก็ว่าไปตามกระบวนการเนาะ อย่าว่าแต่ทางนี้เลยนะครับ ทางโน้นนะครับถ้าผิดก็ต้องสอบถ้าผิดก็ต้องถามต้องถามไถ่กันต้องตรวจสอบ เหมือนกันนะครับ FC ก็เห็นนี่แต่ก่อนนี้เห็นไหม อุตส่าห์ การันตีให้เขาแล้วว่าไม่มีปัญหานู่นนี่นั่นเห็นไหม ไม่มีปัญหาช่วยเหลือกันไปเขาว่างั้น ช่วยเหลือกันไปไม่มีปัญหา นิดๆหน่อยๆได้ แต่พอมาถึงเวลาจริง ๆ ก็ช่วยไม่ได้ ถึงเวลาจริง ๆ ก็ช่วยไม่ได้ ก็ว่ากันไป มันช่วยไม่ได้หรอกเรื่องนี้บอกตรงๆนะ คุณช่วยได้อย่างเดียวก็คือ ดึงเวลา ยืดเวลา ดึงเวลา ช่วยได้ แต่จะช่วยแบบให้หายไปเลยเงี้ยไม่ได้ <laughs> เอาไม่ได้นะครับ คุณมนทานะครับ สวัสดีครับผม ช่วยไม่ได้ แต่ช่วยดึงอ่ะ ดึงได้อยู่ ยืดเวลา ยืดระยะเวลาไปนะได้ แต่จะช่วยให้หายไปเลยไม่ได้ มันก็ยังคงอยู่ เหมือนกับเราทำการบ้านอ่ะ FC เหมือนกับทำการบ้าน ถ้าเราไม่ทำการบ้านเนี่ย ส่งครูเนี่ย ส่งอาจารย์เนี่ย มันก็คาอยู่อย่างนั้นแหละ ดึงเวลาไปอย่างนั้นนะ คาอยู่งั้น แต่ยังไง มันยังไงคุณก็ต้องทำอ่ะ ไม่ทำมันก็คาอยู่อย่างนั้นแหละ คุณต้องเคลียร์ไง ต้องเคลียร์ให้จบ ถ้าไม่จบไม่ได้ไงมันนะ ในเมื่อมันมีเรื่องมีราวต้องคาไว้ ต้องทำไหม ถ้าเราไม่ไปเคลียร์งานนี้ งานนั้นก็จะไม่จบ มันก็จะหยุดชะงักรออยู่ไง รอเวลาให้มันเดินต่อ รองานให้มันเดินต่อ ถ้าคุณไม่มาทำงาน มันก็จะคา มีการสั่งให้หยุด เอ้ย หยุดงานตรงนี้ไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งทำเลย ดึงไว้ก่อน ก็มันก็ยังอยู่อย่างนั้นเนี่ย คาอยู่อย่างนั้นแหละ ใช่ไหม มันคาอยู่งั้น เพราะฉะนั้น มันก็ต้องทำไง มันไม่มีทางเลือกอื่นนะ FC ต้องทำไง